เด็กขอทานคนหนึ่ง ถูกตำรวจจับเพราะคิดว่าเขาคือขโมย แต่ความจริงที่ไม่มีใครรู้คือ เขาคือลูกชายของนายตำรวจที่หายสาบสูญไปกว่าสามปี เรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้ จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับดำมืด การล้างแค้น การทดลองมนุษย์ และการทรยศในองค์กรตำรวจ อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีคือกุญแจสู่ความจริง เรื่องนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณตลอดไป แล้วคุณจะรู้ว่า คนที่เราคิดว่าผิด อาจเป็นเหยื่อ และคนที่อยู่เบื้องหลัง อาจเป็นคนที่คุณไว้วางใจที่สุด ฝนตกโปรยปรายในเย็นวันนั้น เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเหนือเมือง บนถนนเปียกแฉะเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่งกอดเข่าที่มุมตึก เสื้อผ้าของเขาขาดรุ่งริ่งเต็มไปด้วยโคลนและน้ำฝน คนเดินผ่านมองเขาด้วยสายตาเมินเฉยบ้างก็หวาดระแวง เขามองทุกคนด้วยแววตาเศร้าและเหนื่อยล้า มือเล็กๆยื่นออกไปขอเศษเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อซื้อขนมปัง แต่แทนที่จะได้รับความเมตตา เสียงตะโกนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจดังขึ้น หยุดตรงนั้น เอ็งขโมยกระเป๋าใช่ไหม เด็กชายสะดุ้งหันไปมองด้วยสายตาตกใจ เจ้าหน้าที่สองคนวิ่งเข้ามาล้อมรอบตัวเขา พวกเขาไม่ถามชื่อไม่ถามเรื่องราว เพียงเห็นเสื้อผ้าเก่าๆ และหน้าตาสกปรกก็ปักใจเชื่อว่าเขาเป็นขโมย เด็กชายพยายามพูดผมเปล่านะครับผมไม่ได้ทำ แต่น้ำเสียงของเขาถูกกลบด้วยเสียงวิทยุของตำรวจ พวกเขาลากตัวเขาไปที่รถโดยไม่แม้แต่จะฟัง ผู้คนที่มุงดูต่างพากันซุบซิบ ไม่มีใครสนใจว่าเด็กคนนั้นจะรู้สึกอย่างไร มือเล็กๆนั้นสั่นระริก หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด เขาไม่ได้กลัวการถูกจับ แต่เขากลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว ในสถานีตำรวจเด็กชายถูกนั่งไว้ในห้องสอบสวน แสงจากหลอดไฟสว่างจ้าสะท้อนบนโต๊ะเหล็ก เสียงหยดน้ำจากท่อที่รั่วดังเป็นจังหวะที่เยือกเย็น เจ้าหน้าที่เริ่มสอบถามแต่ยังเต็มไปด้วยอคติ แต่แล้วบางสิ่งก็เกิดขึ้น ตำรวจนายหนึ่งเดินผ่านหน้าห้อง ทันทีที่เห็นหน้าเด็กชายเขาชะงัก เขารีบเปิดประตูเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ ดวงตาของเขาเริ่มสั่นไหว เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเด็กชาย หนูชื่ออะไรลูก เขาถามเบาๆ เด็กชายตอบด้วยเสียงเบา ภูมิครับ ภูมิศักดิ์ ชื่อที่หลุดออกมานั้นทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งห้องเงียบกริบ นายตำรวจคนนั้นยกมือสั่นๆ ขึ้นแตะใบหน้าเด็ก ดวงตาของเขาเอ่อด้วยน้ำตา ภูมิ ลูกพ่อใช่ไหม เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าที่เขาจำได้เลือนลาง หัวใจของเขาสั่นไหวมือของเขาเอื้อมไปแตะแก้มของชายคนนั้น พ่อ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวัง ทั้งห้องนิ่งงัน ตำรวจที่เคยจับเขาไว้หันมามองหน้ากันด้วยความตกตะลึง พวกเขารีบค้นแฟ้มเอกสาร และพบว่าชื่อนี้คือชื่อของลูกชายของนายตำรวจที่เคยหายตัวไปเมื่อสามปีก่อน ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป จากเด็กขอทานไร้ชื่อ เขากลายเป็นลูกชายของฮีโร่ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่คำถามยังคงค้างอยู่ เด็กคนนี้หายไปไหนมาตลอดสามปี ทำไมเขาถึงมาอยู่ริมถนนในสภาพนี้ และสิ่งที่เขาเห็นมาในช่วงเวลานั้น มันคืออะไรกันแน่ แสงไฟในห้องสอบสวนยังคงส่องสว่าง แต่บรรยากาศกลับเงียบสนิท เสียงหายใจของทุกคนฟังดูดังเกินไปในความเงียบนี้ นายตำรวจคนนั้นคือ ร้อยตำรวจเอกศักดา ชายผู้เคยถูกประกาศว่าสูญหายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในคดีใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปที่ไหน ไม่มีศพไม่มีเบาะแส แต่ตอนนี้เขาอยู่ตรงหน้าเด็กชายคนนั้น ภูมิ ลูกอยู่ที่ไหนมาตลอด เด็กชายกัดริมฝีปากแน่น เสียงในห้องยังนิ่ง มีเพียงแววตาสั่นไหวของเด็กน้อยที่กลั้นน้ำตา แม่พาผมหนีครับ คำตอบนั้นทำให้ทุกคนสะดุ้ง แม่ ศักดาทวนคำอย่างไม่เชื่อหู เด็กชายพยักหน้าเบาๆ แม่บอกว่าเรากำลังถูกไล่ล่าแม่ไม่ไว้ใจใครเลย แม่บอกว่าพ่อตายแล้ว ศักดาหลับตาลงน้ำตาไหลอาบแก้ม เขากำมือแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้น เจ้าหน้าที่คนอื่นเริ่มมองหน้ากันด้วยความงุนงง ใครไล่ล่า ทำไมแม่หนี แม่ไม่เคยบอก แต่แม่กลัวมาก เด็กชายเล่าไปน้ำเสียงของเขาแผ่วลงเรื่อยๆ แม่พาผมย้ายที่ตลอดเราไม่เคยอยู่ที่เดิมนานเกินสองวัน จนเมื่อเดือนที่แล้ว เขาหยุดพูดน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม แม่ตายครับ ศักดารีบโอบกอดลูกชายไว้แน่น ทั้งร่างเล็กสั่นไหวในอ้อมแขนของเขา ลูกอยู่ลำพังมาตลอด เด็กชายพยักหน้า ผมไม่รู้จะไปไหน ผมเลยเดินกลับมาที่นี่ ผมจำได้ลางๆว่าบ้านเราอยู่แถวนี้ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งรีบลุกขึ้น เธอไปค้นฐานข้อมูลตามที่เด็กชายพูด และพบภาพถ่ายเก่าๆของเด็กชายและศักดา ตอนนั้นเขายังเป็นเพียงเด็กน้อยในอ้อมกอดของพ่อ ใบหน้าของเขายังเหมือนเดิมแม้จะโตขึ้น ทุกอย่างชัดเจนไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป แต่เรื่องราวกลับยังไม่จบ เพราะศักดาเองก็เพิ่งกลับมาเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาอยู่ที่ไหนมาตลอดสามปี ทำไมเขาไม่แจ้งข่าวกับใครเลย คำถามนั้นสะท้อนในสายตาของเจ้าหน้าที่ทุกคน ศักดานิ่งไปชั่วครู่ก่อนพูดว่า ฉัน ถูกจับตัวไปครับ ทุกคนในห้องอึ้ง ศักดาลุกขึ้นช้าๆหันมามองหน้าเพื่อนร่วมงาน ตอนนั้นฉันกำลังสืบคดีค้ามนุษย์รายใหญ่ ฉันเข้าไปลึกเกินไป จนพวกมันรู้ตัว พวกมันจับฉันขังไว้ในโกดังร้างริมชายแดน ฉันถูกทรมานถูกปิดตาไม่รู้วันเวลา แต่ฉันไม่เคยลืมหน้าเมียฉัน และลูกของฉัน เขาหันไปมองภูมิด้วยสายตาอบอุ่นปนเจ็บปวด จนวันหนึ่งฉันหนีออกมาได้ เพราะเจ้าหน้าที่อีกรายบุกไปเจอโดยบังเอิญ ตอนนั้นฉันสภาพย่ำแย่มาก พูดไม่ได้เดินแทบไม่ไหว ฉันเพิ่งฟื้นคืนความทรงจำเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้เป็นวันที่ฉันเพิ่งกลับมาทำงานวันแรก น้ำตาของผู้คนในห้องเริ่มซึม เรื่องราวนั้นเกินกว่าจะจินตนาการ แต่สิ่งที่น่าตกใจยังไม่จบ เสียงโทรศัพท์ในสถานีดังขึ้น เจ้าหน้าที่รับสายเสียงปลายสายฟังดูรีบเร่ง มีเหตุปล้นรถขนเงิน คนร้ายอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอม และมีภาพจากกล้องวงจรปิด เขารีบเปิดภาพบนหน้าจอใหญ่ในห้อง ศักดาหันไปมองและดวงตาเบิกกว้างทันที คนนี้ คือผู้กองมนตรี ทุกคนหันขวับ ผู้กองมนตรี แต่เขา เขายังทำงานอยู่นี่ ศักดาส่ายหน้า เขาอยู่เบื้องหลังคดีที่ฉันสืบ เขาคือคนที่หักหลังพวกเรา บรรยากาศในห้องเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดทันที เจ้าหน้าที่ทุกคนเริ่มค้นแฟ้มเรียกประชุมด่วน ศักดาหันมามองลูกชายอีกครั้ง ภูมิ ลูกต้องอยู่ในความคุ้มครอง เด็กชายพยักหน้าแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารู้ว่าพ่อกลับมาแล้ว และพ่อจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเขาอีก ศักดาสวมกอดลูกอีกครั้งแล้วหันหลังออกไปจากห้อง ภารกิจใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ครอบครัวนี้กำลังจะเปิดเผยความจริงอันดำมืดขององค์กรในเงามืด แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ ผู้กองมนตรีรู้แล้วว่าศักดากลับมา และเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียว สายตาที่จ้องมองอยู่จากกล้องลับในมุมห้องสอบสวน ได้ส่งสัญญาณเตือนไปยังใครบางคน บุคคลที่ใหญ่กว่าผู้กองมนตรีหลายเท่า ใครบางคนที่ไม่ต้องการให้ความลับนี้ถูกเปิดเผย และภูมิ เด็กชายที่เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นขโมย ตอนนี้กำลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงวงการตำรวจไปตลอดกาล เสียงฝนข้างนอกยังคงตก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฝนธรรมดาอีกต่อไป มันคือเสียงเตือน ก่อนพายุจะมาเยือนอย่างแท้จริง และศักดาก็รู้ดีว่า สงครามยังไม่จบ แต่มันเพิ่งเริ่มต้น กลางดึกคืนนั้น ในห้องมืดแห่งหนึ่งของอาคารร้าง ผู้กองมนตรีกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าจอ แสงจากจอมอนิเตอร์สะท้อนในดวงตาเขา มันกลับมาแล้ว น้ำเสียงเย็นเฉียบดวงตาไร้แวว เบื้องหลังเขามีชายชุดดำยืนอยู่เงียบๆมือของพวกเขาถืออาวุธครบมือ ศักดายังไม่ตาย และเขาได้ลูกคืนแล้ว หนึ่งในลูกน้องพูดขึ้น มนตรีพยักหน้าอย่างช้าๆเด็กคนนั้นอาจจำบางอย่างได้ สิ่งที่เราฝังไว้ในความทรงจำของเขา ลูกน้องอีกคนเบิกตากว้าง หรือว่าเด็กคนนั้นเห็น มนตรีเงียบไปครู่หนึ่ง เขาลุกขึ้นเดินไปยังโต๊ะด้านหลังเปิดลิ้นชักลับหยิบภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งขึ้นมาภาพของเด็กชายในชุดนอน ยืนอยู่ข้างศพของชายคนหนึ่ง บนพื้นเปื้อนเลือดศพนั้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจและภาพนั้นถูกถ่ายจากกล้องวงจรปิดในห้องลับเมื่อสามปีก่อน เขาอยู่ที่นั่นตอนนั้น เด็กนั่นเห็นหมดแล้ว และถ้าเขาเริ่มจำได้ ทุกอย่างจะพังหมดมนตรีหันมามองลูกน้อง ไปพาตัวเด็กมาไม่ว่าจะยังไงก็ตามคำสั่งสั้นๆแต่น่ากลัว ลูกน้องพยักหน้าพร้อมกันแล้วหายตัวไปในความมืดในเวลาเดียวกันที่สถานีตำรวจกลาง ศักดานั่งอยู่ในห้องลับพิเศษกับผู้บัญชาการระดับสูง บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารมากมาย บางแฟ้มเต็มไปด้วยเครื่องหมายลับที่สุดฉันสงสัยมานานแล้วว่ามีหนอนบ่อนไส้ในองค์กร ศักดาพูดขณะเปิดแฟ้มแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นมนตรี ผู้บัญชาการพยักหน้า เขาฉลาดปกปิดตัวเองได้ดีแต่ตอนนี้เราต้องเล่นให้เร็วกว่าเขาศักดาวางภาพถ่ายลงบนโต๊ะภาพของโกดังที่เขาถูกขัง ฉันจำได้ว่ามีเด็กอยู่ในห้องข้างๆเด็กที่พวกมันใช้ในการทดลองบางอย่างผู้บัญชาการขมวดคิ้วทดลอง ศักดาพยักหน้า มันไม่ใช่แค่คดีค้ามนุษย์ธรรมดา พวกมันมีนักวิทยาศาสตร์ร่วมอยู่ด้วยพวกมันพูดถึงโครงการอะไรบางอย่างเสียงประตูห้องเปิดออกเจ้าหน้าที่หญิงคนเดิมเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบผู้กองค่ะภูมิหายไปค่ะศักดาผุดลุกขึ้นทันที หมายความว่าไง หายไป เมื่อครู่นี้ยังอยู่ในห้องพักพยานอยู่เลยเจ้าหน้าที่หญิงพยายามกลั้นน้ำตาเราเจอกล้องวงจรปิดถูกตัดและประตูถูกงัดจากด้านนอกศักดากำหมัดแน่นหัวใจของเขาแทบแตกสลายอีกครั้งพวกมันมาเอาลูกฉันไป อีกแล้ว เขาหันไปหาผู้บัญชาการ เราต้องตามหาลูกผมให้เจอก่อนที่พวกมันจะลบความทรงจำเขาอีกครั้ง ผู้บัญชาการลุกขึ้น ฉันจะจัดทีมลับ เราจะไม่แจ้งข่าวนี้ออกสื่อ ศักดาพยักหน้า ผมจะไปด้วย ครั้งนี้ ผมจะไม่ยอมให้พวกมันพรากลูกผมไปอีก ขณะเดียวกัน ภูมิถูกพาขึ้นรถตู้สีดำ มือของเขาถูกมัด ดวงตาถูกปิดด้วยผ้าดำ แต่เขาไม่กรีดร้อง ไม่ร้องไห้ เพราะตอนนี้ ความทรงจำบางอย่าง เริ่มกลับมา เสียงกรีดร้องในห้องมืด แสงไฟวาบวาบจากเครื่องจักรบางอย่าง เสียงผู้ใหญ่ทะเลาะกัน และเสียงของแม่เขา ภูมิอย่าดูนะลูก หลับตาไว้ แต่เขาดู เขาเห็นผู้ชายคนนั้นถูกยิงตรงหน้าเขา และชายที่ยิง ไม่ใช่ใครอื่น มันคือผู้กองมนตรี เสียงหัวเราะของมนตรีในความทรงจำอย่างชัดเจน เด็กนี่ ถ้ารอดไปได้มันจะกลายเป็นปัญหา แต่ตอนนี้มันยังลืมอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ภูมิสะดุ้งตื่นจากความคิด เขารู้ทันทีว่าเขาต้องหนี ถึงแม้จะถูกมัดแต่เขาเริ่มขยับมือช้าๆ นิ้วของเขาเคลื่อนไปสัมผัสคลิปหนีบเล็กๆในกระเป๋าเสื้อ ที่เจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นแอบยัดไว้ให้ก่อนเขาถูกจับ ใช้ตอนจำเป็นที่สุด เขาใช้ปากเปิดคลิปออกช้าๆ พยายามตัดเชือกอย่างเงียบเชียบ ภายนอกรถตู้ยังคงแล่นผ่านซอยมืด ไม่มีใครรู้ว่าภูมิ เด็กชายที่เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นขโมย กำลังกลายเป็นกุญแจสำคัญของแผนชั่วร้ายระดับประเทศ และเมื่อเขาหลุดพ้นจากพันธนาการได้ เรื่องราวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พายุที่กำลังก่อตัว กำลังจะปะทะเต็มแรง ศักดา พ่อที่สูญเสียทุกอย่างไป และภูมิ ลูกชายที่แบกรับความลับของอดีต จะรวมพลังเพื่อล้มเครือข่ายอำนาจในเงามืดนี้ แต่คำถามยังคงอยู่ เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ใครจะรอด และใครจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย เสียงเครื่องยนต์ของรถตู้ยังคงดังก้อง ภูมิขยับนิ้วอย่างระมัดระวัง คลิปหนีบเล็กๆในมือของเขาคือความหวังเดียว เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ เชือกเส้นหนายังคงรัดข้อมือไว้แน่น แต่เด็กชายไม่หยุดพยายาม ใจของเขาเต้นแรง หัวใจของเด็กวัยสิบขวบ กลายเป็นหัวใจของนักสู้ ตลอดสามปีที่ผ่านมา เขาอยู่ในความมืด หนีซ่อน อดทน ตอนนี้เขาจะไม่ยอมอีกแล้ว เสียงชายชุดดำสองคนที่นั่งหน้าเขายังคุยกันเบาๆ บอสสั่งไว้ว่า ห้ามทำให้เด็กเจ็บ แต่ถ้ามันหนีล่ะ ก็ค่อยจัดการให้หายไปตลอด เสียงนั้นเย็นชา ไร้หัวใจ ภูมิข่มใจไม่ให้ตัวสั่น มือของเขาตัดเชือกจนขาดทีละเส้น เขาเงยหน้าขึ้น ถึงแม้จะยังถูกปิดตาแต่เขาเริ่มฟังทิศทาง จำตำแหน่ง นับจำนวน เสียงหายใจของคนในรถ ระยะจากเบาะถึงประตู เขาเตรียมตัว หายใจเข้า ช้าๆ ขณะเดียวกัน ศักดานั่งอยู่ในรถหุ้มเกราะ ตามหลังสัญญาณ จี พี เอส ที่เจ้าหน้าที่หญิงติดไว้ในเสื้อลูกชาย อย่าหายไป ลูกพ่อ เขากระซิบเบาๆ เสียงวิทยุแจ้งตำแหน่งล่าสุด เป้าหมายกำลังเคลื่อนที่ไปยังโกดังร้างถนนสาย ยี่สิบเจ็ด ศักดาหลับตา ที่เดิม มันพากลับไปที่เดิม เขาหันไปมองผู้บัญชาการ พวกมันคิดว่าไม่มีใครกล้าบุกเข้าไปอีก ผู้บัญชาการพยักหน้า แต่นี่ เราเตรียมพร้อมแล้ว ศักดาหยิบปืนพกขึ้นมา เขาเช็คกระสุนช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เขาไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกต่อไป เขาคือพ่อคนหนึ่ง ที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อลูก อีกด้านหนึ่ง รถตู้หยุดลง เสียงเบรกดังครืดในความเงียบ ประตูด้านหลังเปิดออก ลมเย็นพัดเข้ามา ภูมิหลับตานับในใจ หนึ่ง สอง สาม ทันทีที่ชายชุดดำเอื้อมมือมาจะลากเขาออก เด็กชายกระชากมือออกจากเชือกที่ขาดแล้ว เขาถีบเข้าที่อกของชายคนนั้นสุดแรง ชายล้มลงไปกับพื้น อีกคนตะโกนมันหนี ภูมิวิ่งสุดแรง ทั้งๆที่ยังมองไม่เห็นทาง เขากระชากผ้าปิดตาออก แสงจ้าทำให้ตาเขาพร่าชั่วขณะ แต่เขาวิ่งไม่หยุด เสียงปืนดังขึ้น กระสุนเฉียดหู แต่เขายังไม่หยุด โกดังร้างตรงหน้า เขาเคยถูกขังอยู่ที่นี่ เขารู้ว่ามีทางหนี ประตูเล็กด้านหลัง บันไดขึ้นสู่หลังคา เขาวิ่งเข้าไป ชายชุดดำวิ่งตาม เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในความเงียบ ขณะเดียวกัน ทีมของศักดาเข้าใกล้พิกัด เสียงวิทยุแจ้งว่า มีเสียงปืนในโกดัง เป้าหมายอยู่ภายใน ศักดากระโจนลงจากรถทันทีที่ถึงที่หมาย เขาวิ่งผ่านประตูเหล็ก ใจเขาเต้นแรง ภูมิ ลูกอยู่ไหน เสียงสะท้อนในโกดังไร้คำตอบ เขาวิ่งต่อ เจ้าหน้าที่กระจายกำลัง แสงไฟฉายกวาดไปทั่ว บนหลังคาโกดัง ภูมิวิ่งไปตามทางแคบ เสียงชายชุดดำใกล้เข้ามา เขาหอบหายใจแต่ไม่หยุด เขาเห็นท่อน้ำที่เคยใช้หนีเมื่อก่อน เขากระโดดจับมันไว้ ไต่ลงช้าๆ แต่ตอนนั้นเอง มือใหญ่คว้าข้อเท้าเขาไว้ หนีไม่รอดหรอกไอ้เด็กเวร ชายชุดดำกระชากสุดแรง ภูมิร้องลั่นแต่ทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้นเปรียง มือที่จับเขาหลุดออกทันที ชายชุดดำล้มลงบนหลังคาเลือดไหลออกจากแขน ศักดายืนอยู่เบื้องล่างปืนในมือยังชี้ขึ้นข้างบน ลูกกระโดดมา ภูมิลังเล แต่เขารู้ว่าพ่อจะรับเขาเสมอ เขากระโดดลง ศักดารับเขาไว้เต็มแรง ทั้งสองล้มกลิ้งลงบนพื้นแต่ปลอดภัย พ่อกับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเจ้าหน้าที่จับตัวชายชุดดำได้ทั้งหมดเสียงไซเรนเริ่มดังขึ้น ผู้บัญชาการเดินเข้ามาศักดายืนขึ้นอุ้มลูกไว้แน่นภูมิกอดพ่อแน่นไม่ยอมปล่อย เราทำได้แล้ว แต่ยังไม่จบ ศักดามองไปยังท้องฟ้าใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม มนตรีอยู่ที่ไหน ใครอยู่เบื้องหลังเขา และที่สำคัญที่สุดโครงการทดลองที่ว่าคืออะไร ภูมิเงยหน้ามามองพ่อพ่อ ผมจำได้บางอย่างแล้วครับศักดาก้มลงมองตาลูกพวกเขาไม่ต้องการแค่ลักพาตัวเด็ก พวกเขาต้องการควบคุมจิตใจเด็กเปลี่ยนเด็กให้กลายเป็นอาวุธศักดานิ่งไป คำพูดนั้นเย็นเยียบแต่เขารู้ว่าลูกไม่โกหกเพราะเขาเอง ก็เคยเห็นกับตานี่ไม่ใช่คดีธรรมดา มันคือแผนสมรู้ร่วมคิดระดับประเทศและตอนนี้ พ่อกับลูกคนนี้คือเป้าหมายที่พวกมันต้องการกำจัดให้สิ้น สงครามที่แท้จริง กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ค่ำคืนสุดท้าย สถานที่ฐานลับใต้ดินชานเมือง ไฟฉายกวาดไปทั่วอุโมงค์เสียงเท้าของหน่วยลับเคลื่อนผ่านความมืดศักดาเดินนำหน้า ภูมิอยู่ข้างๆสวมชุดกันกระสุน ดวงตาของเด็กชายแน่วแน่ ไม่ใช่เด็กที่เคยตัวสั่นอีกต่อไป ผู้บัญชาการสั่งเสียงเข้มผ่านวิทยุทุกหน่วยเตรียมพร้อมจู่โจมพร้อมกันในห้านาทีศักดามองหน้าลูกชาย ลูกมั่นใจนะ ภูมิพยักหน้า ผมจำห้องที่ใช้ทดลองได้ครับอยู่ชั้นล่างสุดเสียงสัญญาณนับถอยหลังเริ่มขึ้น ห้า สี่ สาม ทุกคนวิ่งพุ่งเข้าไป เสียงปืนดังขึ้นในอุโมงค์ ชายชุดดำปรากฏจากทุกทิศแต่หน่วยพิเศษเตรียมพร้อมเต็มที่ ศักดาและภูมิพุ่งเข้าไปยังห้องลับ บานประตูเหล็กหนาหนักถูกระเบิดออกภายในห้อง มีเด็กอีกหลายคนในสภาพหมดสติ สายโยงจากศีรษะเชื่อมเข้ากับเครื่องจักรขนาดใหญ่ เสียงเครื่องทำงานก้องห้อง หน้าจอแสดงกราฟสมองของเด็กแต่ละคน และที่หน้าจอใหญ่กลางห้อง ภาพของ ผู้กองมนตรี มาช้าไปอีกแล้วศักดา เสียงจากลำโพงดังก้อง แกคิดว่าแค่พังประตูจะหยุดฉันได้ ศักดาเดินไปที่แผงควบคุม เราปิดระบบแล้วทุกอย่างจบแล้ว มนตรีหัวเราะ แกปิดแค่ฉัน แต่ระบบที่แท้จริงอยู่ในหัวเด็กพวกนี้แล้ว อีกไม่นานพวกเขาจะกลายเป็นทหารรับใช้โดยไม่รู้ตัว ภูมิพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น แต่ผมก็กลับมาได้ มนตรีเงียบไปชั่วครู่ เพราะแกยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แกหนีไปก่อนจะถูกฝังคำสั่งขั้นสุดท้าย ศักดาหันไปหาลูกชาย คำสั่งขั้นสุดท้ายคืออะไร ภูมินิ่งไปชั่วครู่ ให้ลืมตัวตนทั้งหมด และฆ่าคนที่เรารักมากที่สุด ศักดานิ่งงัน เสียงของมนตรีดังก้องอีกครั้ง แกโชคดีที่หนีทัน แต่คนอื่นล่ะ ทันใดนั้น เด็กชายในห้องเริ่มขยับ ดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงจางๆ ระบบสั่งงานกำลังทำงาน ศักดาร้องตะโกน ตัดไฟ ดึงปลั๊กทุกเครื่อง หน่วยพิเศษกรูเข้าไปดึงสายออกทีละเส้น เสียงระบบร้องเตือนดังไปทั่ว ระบบขัดข้อง ระบบล่ม เด็กแต่ละคนเริ่มหมดสติทีละคน และหน้าจอของมนตรี ดับไป เงียบสนิท หลังจากนั้นไม่กี่นาที เจ้าหน้าที่พบห้องควบคุมลับอีกชั้น ภายใน พบศพของมนตรี ถูกวางไว้อย่างเรียบร้อยในเก้าอี้ พร้อมข้อความที่เขียนไว้ข้างศพ ระบบจะอยู่ต่อแม้ฉันไม่อยู่ ผู้บัญชาการสั่งปิดฐานทันที ทุกเครื่องถูกทำลาย เด็กทั้งหมดถูกส่งไปรักษา ภูมิเดินไปจับมือเด็กคนหนึ่ง เราจะรอดไปด้วยกันนะ ศักดายืนข้างลูกชายมองแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องลอดเข้ามาในอุโมงค์ เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก หลายเดือนผ่านไป ภูมิเริ่มไปโรงเรียนใหม่ ศักดากลับมาทำงานอีกครั้ง แต่ครอบครัวนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และพร้อมจะช่วยคนอื่น ทุกเช้า ศักดาจะบอกลูกชายว่า ลูกไม่ใช่เหยื่อ ลูกคือฮีโร่ตัวจริง และภูมิก็จะยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็กหลงทางอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มของนักรอดชีวิต รอยยิ้มของความหวัง